เป็น <coughs> บริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่ เมืองพาราณสี ก็เป็นสถานที่ ฤาษีชอบลงมา อิสิแปลว่าฤาษี ปัตนะแปลว่าตกไป ฤาษีก็จะมา พักอาศัยหนีฤดู หนาว ได้มา อาศัยที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวันนี้ <coughs> ก็เพื่อ มันจะ อบอุ่น อันนี้พาราณสีก็อากาศก็ดี ก็ แปดองศา ถือว่า อากาศใช้ได้การที่จะ มาแล้วก็อากาศวันนี้ก็เปิด ก็ถือว่า เครื่องบินก็ <coughs> สามารถที่จะบินได้ ดังนั้นการมาอินเดียก็ เป็น ปกติครับในการที่จะมาพบ <coughs> อุปสรรค หลายๆอย่างในการที่จะ มาสัมผัสในบริเวณ สังเวชนียสถานทั้งสี่ก็จะได้ รับ ความ สะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างตาม เหตุปัจจัย สิ่งสำคัญเวลาที่เรามาก็ให้พยายาม สวดมนต์เพื่อป้องกันภัยให้ เราได้เดินทาง สะดวกสบาย ก็จะทำให้ ไม่มีอุปสรรคขัดข้อง ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ ควรที่จะเข้าใจแล้วก็ ปฏิบัติใน สถานที่หรือว่าในที่การที่เราได้มา ที่ สังเวชนียสถานทั้งสี่ก็เป็นบุญ มาสร้างบุญสร้างกุศล สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อตัวเรา